ยังเลยนะครับเจอไป4ข้อกล่าวหา นะ4ข้อกล่าวหาจุกๆนะฮะทุกคนน้ำพริกตาแดง88 บาท เอาไปเลยครับล็อตสุดท้ายเหลือไม่กี่ร้อยกระปุกจัดไปก่อน4ข้อกล่าวหานะครับหนักๆเลยก็คือ ข้อกล่าวหาแรกก็คือฉ้อโกง ประชาชน ตอนนี้น้ำหอมหมดทาตาหมดนะครับทุกคน ขออภัยสำหรับครีเอเตอร์ด้วยแล้วก็เก็บเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อจะมาอีกครั้งหนึ่งประมาณไม่เกินวันที่10แล้วค่อยถล่มซื้อ แล้วค่อยถล่มซื้อ แล้วเดี๋ยวช่วงนั้นเนี่ยอีก2วันน้ำพริกตาแดงก็จะไม่มีอีกแล้วทุกคนไปกดน้ำพริกตาแดงกันก่อนไป88พอยิ้มยุเลยค่ะยิ้มอะไรวะ น้ำพริกตาแดงเก็บไว้ได้6 เดือนมีอย.ครับ เขายิ้มอยู่เลยค่ะบอสอ้าวยิ้มทำไมล่ะ ไม่รู้ อะไรไม่สำนึกผิดหรอ ผมว่าตอนนี้นะฮะใครมีเส้นมีสายก็คงไม่กล้าเข้าไปช่วยหรอกครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องลุยต่อนะ ได้คุยกับพี่หนุ่มแล้ว ครูกะปิแล้วครูกะปิก็ลุยต่อพรุ่งนี้ เข้าโรงเรียนต่อ ต้องลุยนะครับ อย่าว่าพี่หนุ่มว่าเอ้ยทำแต่เรื่องนี้ห้ามว่านะทุกคนเพราะว่าถ้าเบาลงเมื่อไหร่เนี่ย เส้นสายจะเข้า แล้วเดี๋ยวจะเงียบ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆสักพักหนึ่งก็อาจจะไปติดคุกสักนิดนึงแล้วก็ออกมา แล้วเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นต่อทำกันใหม่ ตัวเองไม่ทำก็พักพวกทำ ทุกคนเร็วรีบไปกดน้ำพริกตาแดงกันก่อนขอน้ำใจขอน้ำใจวันนี้เปิดดอมดอมไม่โทดอม แมงผู้แล้วนะทุกคนไปหาวิธีการเอาผมพูดอะไรเยอะไม่ได้ ทุกคน กดน้ำพริกก่อนแต่เป็นน้ำพริกตาแดงอิสลามทานได้หลินไปวันที่3นะครับหลินไปวันที่3หลินไปวันที่3นะครับ ทุกคนตุนน้ำพริกตาแดงก่อนเดี๋ยวมันไม่มีแล้วจะเสียอกเสียใจ นะฮะข้อกล่าวหาที่หนักที่สุดก็คือฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงประชาชน ทุกคนเราต้องช่วยกันออกเสียงดังๆนะ เพื่อจะไม่ให้มีแบบนี้เกิดขึ้นอีกในสังคมหรือมีให้น้อยที่สุด ลูกหลับแล้วกดน้ำพริกตาแดงได้ ชำระเลยนะหรือปลายทางใครกดน้ำพริกตาแดงให้ขอบคุณในน้ำใจทุกๆคนนะ I love you ตอนนี้พรุ่งนี้ประชุมคอนเสิร์ตอีกแล้ว พรุ่งนี้ประชุมคอนเสิร์ตอีกแล้วสั่งแล้ว2กระปุกนะครับ ตกลงว่า มีแนวโน้มว่าพู่กันกับ แมงปออาจจะต้องเซ็นสัญญากับบริษัทผมนะ เพราะว่ามันเป็นบริษัทมหาชน ทางฝ่ายกฎหมายและผู้บริหารเขาถ้าเราจะลงทุนให้น้องแบบเกือบ20 ล้านเราต้องเซ็นสัญญาเนาะทุกคนคงเข้าใจเพราะคอนเสิร์ตมันแพง นะ แต่จะเซ็นระยะสั้นๆไม่ได้เซ็นเหมือน อิงฟ้าชาลอตอุ้มมีนาอะไรเงี้ยอันนั้นมันเซ็น5 ปี 7 ปีอันนี้เซ็นสั้นๆ พี่เจนบอกว่ารอบอส confirm เดี๋ยวแผนกดูแลศิลปินจะติดต่อไปเพราะตอนนี้งานมันยุ่งมากๆงานมันยุ่งมากๆเอาเป็นว่าภายในพรุ่งนี้ผมจะเคลียร์ให้หมด พรุ่งนี้ไม่เกินมะรืนนี้เนาะเพราะพรุ่งนี้ผมก็มีงาน แล้วก็มีนักข่าวตามผมค่อนข้างเยอะต้องขออภัยด้วยนะวันนี้อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีเอ่ยอะไรเอ่ยที่ติดตามผม เพราะวันนี้ยุ่งมากเพิ่งกลับมาจากงานด้วย ทุกคนไปกดน้ำพริก ไปกดน้ำพริก ตาแดงก่อนที่น้ำพริกตาแดงจะขาดตลาดสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง สาเหตุที่ขาดเพราะว่าเขาหยุดการผลิตนะอันนี้เรื่องจริง